จะดันไปเว้ย แล้วกูก็จะจะตายหรือว่าเพื่อนจะเกิดมีสองทางเลือก ถ้าผมเล่นปืนนะ ใครนะ
แกไปพี่ตีอะ
ทำไมวะ
นี่ซ้ายมือครับลงเรเบลอยู่ซ้ายมือ
มันไม่โกรธหรอกไอ้เหี้ยมันคือเด็กเหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเลี้ยงเสียงเข้าสุกกูบอกมันไปแล้วไอ้เหี้ยคือต่อให้กูตายอ่ะกูก็ยังไม่ตีกับมึงอ่ะ แต่ไอ้เหี้ยตีเนี่ยมันทรพีเว้ย
จริงจริงครับลุงจริงนะครับ
เปล่ารถรถเขาอยู่กับผม
มันทรพีมันมาอยู่แก๊งนั้นเฉยเลยอ่ะ
ได้ครับลุงเอางี้ลุงจบนี่ลุงมาลองบวกสี่ผมมีลั่น
ด้วยนะว่า
ให้ลุงตี
อะไรบวกสี่ปืนเหรอ
ใช่ประมาณสิบห้ารอบมีติดแน่นอน
ไม่เอาจริงมันเล่นได้นะปืนบวกบวกเนี่ยมันเล่นได้นะ
ลุงลองไหมลุงลองเล่นไหม
เล่นได้
โอเคได้ครับลองได้รอบหนึ่ง
ใครว่างมาผมไปด้วยดิ
ฮัลโหลฮัลโหลพี่ต๊อดกระสุนเลข เลข
ดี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 เดี๋ยว
ใครจะเซ็ตทองเข้ามาเอานะ
ได้ได้ได้
ไหนไหนพี่แลนอยู่ไหนครับ
ลุงมากระสุนลุงเลขอะไร
เฮ้ยกูมีกูมีกูมีในตัวเยอะอยู่
อ๋อโอเคครับ
เฮ้ยแต่มึงอะเล่นกันไปก่อนเลยว่าว่าตอนนี้ทีมกำลังดีอ่ะกูไม่อยากเปลี่ยนเปลี่ยนไอ้นี่ทีมอ่ะ
มามามา มารอบนี้พี่เล่นเหมือนเดิมนะลุงบอกเล่นไปก่อน
เฮ้ย
พี่
ใครวะ
ต๊อดไหนกระสุนอ่ะ
พี่เจอยู่หน้าคุกใช่ไหมพี่
ไม่ตอนนี้ทีมกำลังเล่นดีผมไม่อยากพาทีมแพ้ดิ เพราะว่าผมเล่นปืนสไตล์บัวไม่เหมือนที่น้องมันซ้อมไงน้องมันซ้อมกันดีอยู่แล้ว
มีใครว่างไหมครับลุงไปด้วยกัน
เจะมาเจะมา เจะมานี่
เต่ามาเต่ามาดิ
คนไหนอะคนไหนอะ
เออคันนี้คันนี้ต้อง
พลาดมา
แก๊งอย่าไปดี
มาแล้วพี่
แต่ฝั่งเขาเล่นกันดีนะฝั่งเขาอ่ะเขามีปืนเห็นปะเขาไม่ให้คนล้วงปืนเลยเอ้เขาไม่ให้คนล้วงล้วงศพเลยเมื่อกี้เนี่ยผมวิ่งอ้อมไปนะแม่งยังมองเห็นเลยเมื่อกี้เนี่ยมันดึงปืนมาเล่นกับผมอ่ะ คนหนึ่ง
เขาเล่นไหนอ่ะมีใครเขารู้บ้างเขาเล่น
นะครับ
เขาเล่นไหนเขาเล่นไหน
เขาเล่นดีแต่เขาซ้ำผมไม่ได้ไง
โอเคโอเค
ที่มีอะไรแนะนำมาถ้าเกิดกรณีปืนเขาเวลต่ำกว่าเราจอดรถใกล้เขาก็ได้แบบว่าเราเราเรามีไปให้ถึงระยะระระยะเราอ่ะแล้วเรายิงได้ฟรีเลยเข้าใจปะ
และไอ้เหี้ยห้าร้อยโลเมื่อกี้ทำเขาเสียทำมิ่งฉัน
ห้าร้อยโลเมื่อกี้
หมายถึงเนี่ยถ้าเกิดเขาไปไฟไหนต่อแล้วเราแบบว่าเราให้เขาลงก่อนก็ได้แล้วเราก็แล้วก็ขับไปจอดใกล้แล้วก็ลงไปกาดได้เลย
ใช่
แล้วก็แล้วก็ชาร์จได้เลย
สลับปืนไม่ได้พี่ดีบอก
ไม่ได้ไง
เมื่อไหร่นะสลับปืนเมื่อไหร่
สลับปืนไม่ได้พี่สลับปืนไม่ได้ต้องเล่นจนจบรีพี่
บอก
พี่แลนพี่แลนอยู่ไหนพี่
คือสภาล็อกชื่อไว้แล้วอ่ะประมาณ
ใช่สภาล็อกชื่อ
พี่แลนอยู่ไหนพี่แลน
ไอเอื้อน
อยู่ไหนอยู่ไหน
อ่ะอุโมงค์เมืองบนนะตรงฝั่งขวาอุโมงค์ฝั่งขวา
เดเบลบอก
อุโมงค์เมืองบนหรือว่าอุโมงค์ไอ้นี่อุโมงค์วิ่งไม่ได้ใช่ไหม
ของแล้ว
วิ่งไม่ได้อุโมงค์วิ่งไม่ได้
บักแลนมึงอยู่ใสเนี่ย
เพื่อน
อธิบายอย่างนี้ก็คือ
ปืนคุยดีๆว่ะ
ไอ้ตอด
ที่ถ้าเกิดอุโมงค์เนี้ยเราเราปืนเรา
ไอ้ตอดอยู่ปะเนี่ย
ไกลกว่าเราเรา
ตอด
แค่ลิงแค่ตรงข้างหน้าอย่างเดียวอะเราแบบไปจอดใกล้แล้วให้เรายิงการได้
ตอด
ไม่ไฟหน่อย
ลุงเรียกผมหรือเปล่าครับ
เออ
ในยูทูบครับ
มึงแพ้ไฟแรกตลอดเลยปะเนี่ย
ใช่ครับแพ้ไฟแรกตลอด
โอ้มึงเป็นเหมือนกูไม่ได้นะไอ้เหี้ย กูก็หาวิธีเอาชนะไม่ได้เหมือนกันว่ะไฟแรกอ่ะ
ไม่ว่าจะแก๊งเล็กแก๊งใหญ่โดนไฟแรกตลอดเลยแล้วก็
ใช่กูโดนไฟแรกตลอดเหมือนกันอ่ะ
พูดสิ
อะไรว่าเราไล่สองอะไร
แต่ทำไมมึงเปลี่ยนมาเล่นปืนวะเนี่ย
ก็มัน มันไม่มีใครแบบ
ค่ายทหารเหรอ
จะพูดยังไงลุงมันไม่มีใครปืนมีอยู่สี่ห้ากระบอกในแก๊ง
มันตายเยอะมากนะพยายามดึงช่วย
ใช่ไอ้หวังเนี่ยแม่นปืนเนี่ยแม่นทัศน์เลยนะ
เออ
เล่น Free Fire มามันก็ไม่มีมันมันมันไม่มีมันไม่มีของตีบวก
เขาเล่นอุโมงค์นี้เหรอ เขาเล่นอุโมงค์นี้
เล่นในอุโมงค์นะอันนี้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 ยังไงดิถ้าอุโมงค์นี้ไม่ทะลุนะไม่เสี่ยงนะเอาไง
มันไม่ทะลุพี่มัน
โอเครู้เรื่องเพราะมันมีปืน
อย่าไม่ต้องรีบดันเพราะว่าที่เล่นมันน้อยพี่
อันนี้อุโมงค์นี้ผมจะบอกว่าวิ่งวิ่งเร็วไม่ได้นะกด shift ไม่ได้วิ่งเร็วไม่ได้นะครับต้องบอกอย่างนี้อุโมงค์วิ่งเร็วไม่ได้มันเป็นอะไรไม่รู้ครับมันเป็นทุกเมืองอ่ะอุโมงค์เนี้ย
ใช่เหรอ
ไปถึงอย่าเพิ่งลงนะรอเขาลงก่อนก็ได้นะ
ไม่ใช่ครับลุง
ก็วิ่งก็วิ่งได้เนี่ยตอด
มันมันวิ่งได้แค่นั้นครับพี่
วิ่งได้แค่นั้น
อ๋อวิ่งช้าเหรอ
ใช่ครับใช่มันกด
วิ่งแบบ speed ไม่ได้ลง
ไม่ได้
อ๋อเออว่ะ
ลุงเล่นมานานลุงไม่รู้เหรอ
stamina มัน
ไม่รู้
ครับ
ใช่เหรอมันเป็นทุกเมืองจริงเหรอ
ไม่เกี่ยวครับพี่ใช่มันไม่เกี่ยวกับ stamina เลย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับ stamina ไม่ลดลงมันวิ่งย่อมันเป็นมันมันมันเป็นทุกที่ครับของลุงก็เป็นครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ใช่มันเป็นทุกอุโมงค์ครับเอ้ยมันเป็นทุกอุโมงค์เอ้ยมันเป็นเฉพาะอุโมงค์นี้อุโมงค์เดียว
โคตรเงี้ย
มันเป็นทุกอุโมงค์เลยไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่อุโมงค์นั้นวิ่งได้
ไม่อุโมงค์นั้นวิ่งได้ ใครยังมาไม่ถึงบ้างอ่ะ
ลุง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 ลงแล้วนะครับ
ผมครับผมครับผมครับ
เมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยตอนไฟตอนแรกอ่ะกูเห็นเพื่อนดึงศพมันน้อยมากเลยว่ะ
และเราเราเรื่องอุ้มศพเราแพ้เขา
ไอ้เหี้ยมันมีคือเราดึงศพกันน้อยจริงๆนะเว้ย กูเห็นมันตายกูเห็นมันตายมันยังตายอยู่ตรงนั้นเลยอ่ะตรงกลางอ่ะ
ใครใครรู้ว่าตัวเองเล่นโหดเล่นเก่งอ่ะแต่ขอเก่งที่สุดคืออุ้มอุ้มมันไม่ก็เพื่อนนะไม่ว่าจะอุ้มมันติดมันติดเพื่อนอ่ะก็อุ้มมาก่อนงงไหมสมมติว่ามึงได้ศพมันมันก็เอามาหลังบ้าน แล้วก็ปล่อย
แต่เข้าใจโยฟิลไม้อ่ะมันมันกำลังลั่นไง
แต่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 ถ้ามึงศพแต่แต่แต่ถ้ามึงได้ศพเพื่อนมึงก็เอามาหลังบ้านเหมือนกันเอามาชุบแค่นั้นเอง
ถูกครับพี่ต๊อด
จริงๆเวลาชุบเพื่อนในตรงเนี้ยคือไม่ต้องไม่ต้องวิ่งกลับบ้านชุบก็ได้นะวิ่งเจาะกำแพง
ใช่ใช่
ชุบเลยก็ได้นะ
จอแพงครับ อันนี้มันตรงนี้มันใครมายังไม่ครบบ้างกดวอหน่อย
อย่างอย่างที่บอกนะผ่านผ่านผ่านสองคัน
หมดหมดมาหมดแล้วเนาะ
เราจอดเป็นบังเกอร์ได้เลยนะ
เขาจะลงแล้วครับ
แม่เขาเขาเราเราเราต้องขยับรถเราต้องขยับขยับรถมามาหน่อยนะเพราะว่าให้เพื่อนบังอ่ะ
ใช่
อะไรพี่ยิบตัวยังมาไม่ถึงไม่เหรอ
ใส่โอชา
มายัง
มาแล้ว
เร็ว
ไม่ไม่งั้นเราลงรถที่หลังเราโดนนะเราโดนยิงนวดนะ
ผมลงแล้วเดี๋ยวตอนแรกนึกว่าลูกพี่จะสั่ง
มากูลงแล้วอ่ะไม่ทันแล้วมามา
มึงยืนบนรถมึงยิงเลย
เนินว่ะตอด
แคบจัดอะแคบจัดอะ
นี่เอ๊ะออกซ้ายหน่อยออกซ้ายหน่อย
ต้องรอเขาลงก่อนไปหลังรถใช่ไหมนี่
บ้านนะกลางหลังบ้านนะ อ่าใช่ครับกลางหลังรถนะกลางหลังรถนะ
นะลงนะลงนะสวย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 
โดนไป
เลยนวดเลยนวดเลยนวดเลย
เอาไงสั่งได้นะ
ตัวลมนะพี่เจน
เนี่ยเขาเหมือนเขาเหมือนจะดันมานั่นน่ะ
เขาจะดันเขาจะดันเขาได้เนินอ่ะเขาได้เนิน
เตรียมนะเว้ยเตรียมเตรียมนะเว้ยเตรียมเตรียมนะเว้ย
รอรับรอรับรอรับ
เขาลมเยอะเขาลมเยอะเขาลมเยอะ
รอเพื่อนสั่งรอเพื่อนสั่ง
ผมล้มผมล้ม
ไหวชิวไหวชิว
เดินชิดกำแพงอุโมงค์ได้นะตอนไฟ
กูล้มนะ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 
มันยิงมันยิงเฉียดไป
ไป ไปดูดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
กูหลบไงกูหลบกูไม่
มีดได้นะกูมีดได้นะตรงเนี้ย
มีได้มีได้เหมือนกันมีได้
ปืนมาล้ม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 
มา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 
มาไหน
เพื่อโต๊ะจีนไว้เพื่อได้เพื่อได้นั่งโต๊ะจีนเต็มโต๊ะ
กูล้มนะปืนกูล้มนะ
สอนลายโต๊ะจีนไปดิ
เพื่อนล้มนะไปอยู่ด้านหลังบังเกอร์ได้ปะปืนอ่ะ
ลงจีน
ปืนล้มอีก
ฮะว่าจะไม่
บอลบอลหอแต่หอกลับ
ขอปืนล้มอีกรอบหนึ่งได้ปะขอปืนล้มอีกรอบหนึ่ง
เฮ้ยพี่ตอนเล่นเล่นในโจนะไม่ค่อยด่าได้ปะ
นะไม่ดันนะไม่ดันนะรอเขาเข้ามานะ
ทำไมเราไม่เอาผ่านมาจอดวะเฮียคันนี้อย่างเล็กไอ้เฮีย
ขอมาละ
โอ้ยิงหัว
เขายิงหัวพี่เหรอพี่
กูกลับไปขึ้นรถแล้วเอาผ่านเอาผ่านมาจอดได้ป่าวะไอ้เหี้ย
ไม่ทันแล้ว
ห่วย แล้วรถเอามาวางไว้ตรงนี้เนี่ยนะดูดิ เหี้ย
เขาลมเยอะแล้ว
ใกล้แล้ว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 
รอรับรอรับรอ
เขาอยู่หลังรถเขาอยู่หลังรถด้วยนะเขาเอาออกมาไม่หมดนะ
ฮัลโหลไอ้คิงออฟด็อก
เกี่ยวเกี่ยวศพนะเกี่ยวศพนะเกี่ยวศพนะ
ได้ครับพี่เปาได้ครับพี่ได้ครับพี่รับทราบครับรับทราบครับพี่
หลังรถเขาเต็มอ่ะ
ฮัลโหลมึงคนบ้านไหนเนี่ย
เต็มตัวเต็มตัวครับ
เฮ้ยมาแล้ว
โดนปืน
ดูสมาดูสมาดูสมาบอกเยอะบอกเยอะบอกเยอะดูสมาบอกเยอะ
เฮ้ยกูจะตาย
ดูสมาดูสมาบอกเยอะบอก
ดึงมาดึงมาไกลๆเลย
เฮียเพื่อนโดนเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีได้นะ
มาดึงมาดึงมาเอาเพื่อนด้วยนะมึงดึงเพื่อนหน่อยนะ
คนบอกเยอะคนบอกเยอะดูสมาดูสมาคนบอกเยอะคนบอกเยอะดูสมาชุบเพื่อน
พี่หน่อยยิงดีเอาเพื่อนมาเพื่อนตายเหลือที่เจ็ดแล้ว
คนตายคนตายคนตาย
ตายเพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนตายยักยักยักเห็นมันตายป้าขวามือบิ๊กโจ๊กอะบิ๊กโจ๊กเอามันมาดิ
ทำไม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 
อาวุธได้เปลี่ยนเปลี่ยนอาวุธได้เปลี่ยนนะ
เอาเพื่อนหน่อย
โอ้ยเฮียแม่ง
เอาเพื่อนหน่อยดึงศพหน่อยดึงศพหน่อยไฟไฟเราไฟกลางเรา
โอ้โหไอ้เฮีย
ไม่ลึกไม่ลึก
ผมมาพยายามดันเข้าไปลึกเว้ยเพื่อเอาศพตรงเนี้ยถ้าถ้าเรามาตรงนี้ได้คือเราชุบได้เว้ยถ้ายังไงก็ชุบได้เว้ยไอ้เหี้ยแต่แม่งคือแม่งไม่ให้เดินผ่านเลยอะผมพยายามจะกลับแล้วไอ้เหี้ยจริงๆถ้ากูลงมาจากตรงนี้ใช่ป่ะแล้วกูวิ่งมาด้านหลังอุโมงค์นี้กูน่าจะวิ่งได้นะไอ้เหี้ยถ้าเล่นนะกูเล่นแยกคนเดียวเลยดีกว่าวะว่าโดนวะรอบนี้โดนไหมเนี่ยกลับก็ได้กลับก็ไม่ได้อะเมื่อกี้เนี่ยกลับก็ไม่ได้ไปก็ไม่ถึงอะคือมันไอ้เชี่ยมันคุย <laughs> มันกลับก็ไม่ได้อ่ะพยายามวิ่งเอาเพื่อนแล้วด้วยเมื่อกี้เนี่ยผมพยายามวิ่งเอาเพื่อนเลยนะแต่แม่งไอ้เหี้ยมันมันโคบกันดีอยู่ว่ะเฮ้ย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 ตรงนั้นได้นั่นน่ะถ้าตรงนั้นเกิดได้ก็คือคือโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกิดนะนะเกิดนะนะวิ่งมาแล้วนะเฮ้ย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 ได้นะเกิดได้นะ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 จะเกิดนะเกิดนะเกิดนะหลังบ้านเกิดนะได้นะสวยสวยแต่โดนปาดฟรีชุบไปสวยจัด reset กันใหม่พี่เปาสวยพี่ชาย
ชุบเพื่อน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 
ตอนจะตายตอนจะตายเฮ้ยปืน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 
ชุบอย่างเดียวเลยชุบอย่างเดียว
สวยสวยสวยปืนปืนตายหวยใหญ่ปืนตายมึงเอาปืนได้ปะ
เพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบให้หมดชุบให้หมดไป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 ชุบอีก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 
เฮ้ยปืนโดนเราไปอ่ะปืนโดนเราไปแล้วนะเราเราเราเล่นยากอยู่แล้วเนี่ย
ชุบให้หมดชุบให้หมดชุบให้หมด
ปืนอย่าตายนะปืนพยายามกระโดดหน่อย
พี่นี่ชุบเพื่อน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 อย่างเดียวชุบเพื่อนอย่างเดียวชุบเพื่อนอย่างเดียว ชุบเพื่อนอย่างเดียวชุบเพื่อนอย่างเดียว
กูเล่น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 
ชุบเพื่อนหมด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 ไว้ใจพี่ดิชุบเพื่อนหมด
ไปชุบได้กลับมาได้มึงกลับมาได้มึงกลับมาได้กลับมาได้แล้ว
เราเราเราด้วยช่วยหมดช่วยหนึ่งเพื่อนหมดหนึ่งเพื่อนหมด
กลับมาได้ยังกลับมายืนข้างหลังอุโมงค์
ดึงศพมันไปแล้วคนบวกเยอะดึงศพมันไปคนครบคนครบดึงศพมันไปคนครบคนครบ
ไป
ดึงศพไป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 
เสือดึงกลับมา
ซ้ำซ้ำซ้ำไป
เอาศพไปด้วยเอาศพไปด้วยเอาศพไปด้วยตีแล้วเอาศพไปด้วย
ดึงศพตีตาย
ตีดึงศพไปด้วย
มันไม่ไหวแล้วมันไม่ไหวแล้ว
ไอ้ไอ้คนไอ้คนคนติดตามไปให้เพื่อนแล้ว
เอาศพมันมาเอาศพกลับบ้านมันเอาศพมันมา
ไอ้เหี้ยคิวพูดอะไรหนาไว้ไอ้คิวเดาไอ้เหี้ย
เสีย
ดึงเสื้อดึงเพื่อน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 
เอาไม่ได้ว่ะเอาไม่ได้เฮ้ยมึง เฮ้ยเฮ้ยมึงมึงมึงวิ่งอ้อมได้ปะมึงวิ่งอ้อมไปได้ปะโอ้โหเฮียน่าจะไกลว่ะเราต้องดันว่ะ
กลับไปเล่น
กวยกะโหลกไอ้เหี้ย
ปืนมันกดว่ะไอ้เหี้ย
เราต้องดันว่ะเราต้องดันว่ะเราต้องดันว่ะ
ดันดันหน่อยดันไปให้หน่อยดันไปหน่อยปืนปืนดันให้หน่อยได้แล้วออกมาได้แล้วออกมาเรียวระวัง
ส่งมา
มาแล้วดึงมาแล้ว
เฮ้ยไปดึงศพมา
มารับหน่อยมารับหน่อย
ไปน้องดึงศพ
ไปลงไปลงไปลง
ผมผมอยู่แล้วมันซ้ำไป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 
กูดันไม่ได้ว่ะ
เจดันมาสูงหน่อย
โอ้โหดันไม่ได้ว่ะ
ผมถึงผมถึง
ทำไร ทำไรน้องเฮ้ย
ไหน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 
สัตว์เอ้ย มัน มันดันไม่ได้เว้ย มันไกลเกินอ่ะมันไกลเกินห้ามใจว่ะ
กลับไปเลย
ตะกี้เพื่อนเราดันสวยละเมื่อกี้เนี่ยดันสวยมากเลยแต่ว่าเราโดนดึงกลับไปอีกทีหนึ่งไง
เดิมเหมือนเดิมเฟอร์แดงเฟอร์แดง
ครับขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
หวัดดีนะคะคุณลุง
ผมว่านะเมื่อกี้เนี่ยเรา เฮ้ยไอ้เชี่ยวิ่งอ้อมว่ะมึงของจริงว่ะไอ้เชี่ยมึงวิ่งอ้อมว่ะ ถ้ามึงทำได้นะ ถ้ามึง โอ้โหมึงเป็นของจริงว่ะเนี่ยถ้ามึงทำแบบนี้ตั้งแต่ทีแรกแล้ววาไวอ่ะยังไงก็ไหวเว้ยถ้าเพื่อนยังไฟอยู่ข้างหน้าเออมันต้องอย่างนี้เว้ย
คนไหนพระเอกวะอยากเห็นนะ
คือมึงได้เว้ย แต่มันไม่ทันแล้วไงมันช้าไปแล้ว
คุยเหี้ย
เออมันไกลไปหน่อยมันไกลไปหน่อยแต่แต่ทำดีแล้วเมื่อกี้เนี่ยไกลไปหน่อยไกลมาก อ่าตอนเนี้ยถ้าผมมองนะแชทถ้าผมมองที่เราต้องแก้นะเราตั้งรับมากเกินไปเมื่อกี้เนี่ยตอนที่มันมาถึงตัวแล้วอ่ะบางบางคนมันยังเผลออยู่เลยเพื่อนเราอ่ะแบบมันมันไม่มันไม่ทันอ่ะ นึกนึกภาพออกปะ ที่ที่เราไฟเมื่อกี้เนี่ยนะ แล้วก็มันมีเนินด้วยมันมีเนินนิดนึงอ่ะผมไม่รู้ว่ามันส่งผลหรือเปล่านะเพราะว่าผมไม่ได้ช่ำชองเรื่องเรื่องสถานที่การลงนะ ต้องต้องเป็นไอเซิร์กแต่ว่าผมมองว่ามันมีเนินนิดนึงอ่ะมันอาจจะส่งผลด้วยแล้วตอนมันบุกเร็วอ่ะมันบุกมาเลยอ่ะมันบุกมาเลย
ทันวะไอ้เหี้ย
ฮัลโหลกูว่าจะไม่บัฟแล้วนะ
ใจเย็นนะพี่
ไอ้เหี้ย
เอาไหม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 เราไหว